ผู้ชมฮะคดีที่บุรีรัมย์นะครับหลังจากมีแม่ๆเนี่ยที่เอาจริงๆแล้วเป็นลูกศิษย์ลูกหาของเจ้าสำนักแห่งนี้ด้วยเจ้าสำนักอากงแม่ระเบียงทองนะครับหรือว่าอากงองค์ชายอ่างไห่หยี
อาก๋ง
อากงร่างทรงอากงอะพูดง่ายๆนะฮะแม่ๆเนี่ยเป็นลูกศิษย์ลูกหานั้นเลยนะฮะแต่ลูกรุ่นลูกเนี่ยไปหาร่างทรงอากงองค์ชายอ่างไห่หยีแล้วปรากฏว่ากลับมาเล่าให้แม่ฟังบอกว่าไปแก้ของเพราะว่าตัวของร่างทรงอากงเนี่ยทักมาบอกว่าเด็กๆเนี่ยมีกาลกินี
อา อะฮะ อือฮึ ค่ะ อือฮึ
ก็ต้องไปแก้ของแต่แก้ของเนี่ยไม่รู้แก้ท่าไหนนะฮะกลายเป็นคนหนึ่งโดนข่มขืน3รอบ
แก้ของหรือแก้ผ้าแล้ว
นั่นสิฮะอีกคนหนึ่งโดนบังคับให้อมมักอะไรอะไรอย่างนั้นไป
เออ อา
คุณผู้ชมฮะกลายเป็นคดีอนาจารแล้วที่ผ่านมาก็มีการเรียกสอบปากคำทั้งสองฝ่ายฟังอากงและลูกศิษย์ลูกหาเขาเยอะมากนะฮะยืนยันมาโดยตลอดว่าไม่ได้ทำปฏิเสธมาโดยตลอดแต่ปรากฏเมื่อวานนี้ตำรวจเอาหมายจับ
อืม
ไปหาเลยครับ
ค่ะ
ไปจับแล้วนะครับนายฉัตรพงษ์จอมการนนท์หรืออากงองค์ชายอ่างไหหยีนี่ที่สำนักแม่ระเบียงทองนะครับไปจับมาเรียบร้อยเจ้าตัวยังคงให้การปฏิเสธเหมือนเดิมว่าไม่ได้ทำเด็กนะฮะเดี๋ยวฟังเขานิดหนึ่ง
ค่ะ อืม
อาจารย์ครับมีอะไรอยากจะพูดไหมครับ ไอ้ที่ว่าเขากล่าวหาอาจารย์อ่ะมันเป็นเรื่องจริงไหมอาจารย์
พาไปจริงครับพาไป
แล้วได้มีการล่วงละเมิดไหม
ไม่มีครับไม่มี
คืออาจารย์ปฏิเสธเนาะ
ไม่มีไม่มี
คุณผู้ชมฮะโดน3ข้อหาหนักตามหมายจับนะครับพรากผู้เยาว์อายุกว่า15 พาเด็กอายุไม่เกิน15ปีเพื่อการอนาจารและอนาจารบุคคลอายุกว่า15ปีตำรวจคัดค้านการประกันตัวนะฮะ
อืม ค่ะ
ล่าสุด10 โมงที่ผ่านมาตำรวจสภ.เมืองบุรีรัมย์นำตัวนายฉัตรพงษ์หรืออากงองค์ชายอ่างไห่หยีนี่พูดให้เต็มยศหน่อยเอาไปสอบเพิ่มเติมและเตรียมฝากขังที่ศาลจังหวัดบุรีรัมย์วันนี้นะครับเจ้าตัวยังคงพูดเหมือนเดิมว่าปฏิเสธนะฮะไม่ได้ทำตามที่ถูกเด็กๆเนี่ยกล่าวอ้างเป็นการถูกใส่ร้ายหรือกลั่นแกล้งมากกว่าแล้วก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวเพิ่มเติมเลยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ในขณะเดียวกันมีเด็กมาแจ้งความเพิ่มอีกหนึ่ง เป็น 3และผู้เสียหาย
อืม ค่ะ
ส่วนบรรยากาศหน้าตำหนักวันนี้ผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบนะฮะที่ตำหนักอากงแม่ระเบียงทองลูกศิษย์ส่วนใหญ่ ยังคงไม่เชื่อว่าร่างทรงอากงจะมีพฤติกรรมในการไปทำเด็กแบบนั้น
เหรอ โอ้
นี่นะฮะเอาประมาณนี้สู้คดีกันต่อ
ค่ะ
นี่นะครับ
แต่จริงๆอาก๋งก่อนหน้านี้เคยยอมรับแล้วนะไอ้เรื่องที่ว่าเอาแผ่นทองคำเปลวไปแปะหน้าอกเด็กอะคือยอมรับว่าไปเปิดเสื้อแล้วทำจริงแต่เขาบอกว่าทำเพื่อแก้กาลกิณี
ครับ ทำตามขั้นตอนว่างั้นเถอะ
อ๋อ <chuckles>